สบายดีเลยสบัส <ules> ด <inh aling> <handled kr> ีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเนี่กะสนางกัสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกแล้วคือเก้ามาสนางไปทางไหนมาทางไหนสนะมาตัดอ้อยพันพ่อแม่พี่น้องสนางกะสชิถ่ายให้พี่น้องเบิร์กคือชิโปเห็นตอนแนางตัดพะว่าภูมีพู้จับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องสนางกับรื้อถือถากล้องมามันตังบ์ไม่ได้พูมิพี่น้องสนะลืมพ่มแม่พี่น้องขอโทษขอัยเด้อสนะกัสิมาถ่ายพี่อน้องเบิ่งว่าเป็นยังไงมาจังไงกะชี ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องมาตัดอ้อยพันอีกแล้วชนางมันนี่ค่ะเราไปเกี่ยวข้าวกับมีจ้างตัดอ้อยกับไปตัดอ้อยพ่อแม่พี่น้องกับไปแต่ละมือกับไปอยู่เรื่อยๆส่แหละพอได้อยู่พอไร้กินพ่อแม่พี่น้องไปชั้นละก็ไปชมไปติดตามไปเบิ่งน้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องวิธีของตัดอ้อยอยู่บ้านชวนาตัดอ้อยพันพ่อแม่พี่น้องนางกินมาถ่ายพี่น้องเบิ่งด็กนงมาหอดแรกพ่มพี่น้องคน ตัดเหียงกันก็ไม่เสียวตองชาวนางก็สามล่องเพิ่งจะสามล่องตัดหันหลังพี่น้องนางชิบมาเลาะถ่ายให้พี่แย่น้องเบิง่งเพิ่นได้หลายมัดตืบได้ได้เพิ่นตัดก่อนดิ <c oughs> านางยังได้โบหามัดนางชิบถ่ายให้พี่แย่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น,นอ้องชิบมาเบิ่งคนบ่เคยตัดอ้อยนี่นะ เอาเมื่อยแล้วไปได้แตัดอ้อยครั้งแรกนี่พงอู้หูบ๊วยไปนานตายว้าวที่ย่างนี่ปลายเขาบ,ชบูชิดสมบูรณ์บูชิตครัมันฉันไปนะครับบูชิดก็ได้มันฉันบูชิดก็ได้มันฉันแมนมันฉันบูชิดก็ได้แต่มันชัางคิดแต่ตัวมันยาวนี่ปลายมันค่ะ นนนคนมาเคยตันอ้อยจากเถื่ิ่นมาลงั้งแรกผ้าจะชุบพกเขานีม่มันหกไปชี่เลย ពីម៉ាត់អ៊ូត្រកអងិនហៅអងិនហៅតែត្រកអងិនហៅហើយហៅតែតាត់ Ồ wow, bay đi mẹ mẹ con bọc gạo, bay đi cho bay đi, để chẳng mát, leo. đi, mát, đi chẳng mơ, mơ là bao. มันจอียบเคลียเอออาชู้ชูชูมาตั้งมาหนิจะนั่งกันมาน้ำพื้นพ่อแม่พี่น้องจะนั่งกันห้ากับมาครั้งแรกมาถ่ายที่เอี่ยนองเบิงนี่แหละเอ้าแม่ป้านี่คือได้ช่องล่องไดยล่องเดียวบ่เออพุ่นเนาะสา่องเออโดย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 ไลยพ่อแม่พี่น้องพ่นคนงามห้ากตั้งพี่เจพุ่นเนาะคนงามนี่หลายพ่อแม่พี่น้องพ่น มาเราทำใหเราดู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 มาพักผ่อนกินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้องหักเจ้านางประทายช้ําเหนื่อยแห้งมันแดดตะพนี้เป็นว่ามาอยู่งหอบเป็นว่าลมพัดฟีฟีเแตอนเมื่อกี้นี่แดดแห้งชานางก็เลยประทายตอนกินข้าวมันเหนื่อยแดดพ่อแม่พี่น้อง ชนางก็ไปเอาขากล้องมานี่ตป๋าไปนี่ไปว่าพากันขึ้นมาอยู่พี่ไปบ่าลมพัดวีดวีดตอนแรงๆไปเลยชนางจังที่เคยชิถ่ายพี่เห็น้องเบิ่ร์นมาชนางชิได้จักร้อยไปตันอ้อยชนางกันยังบริณฑนับโปอแม่พี่น้องคนชนางนะอันนี้มาอยู่หกแมนเบิดโอ้ยนี่ริตันบุ๊แลนมายูหกมา าจาังวัดแดดไปจงังไลอยู่หนุ่มพี่น,น้องกินข้าวกินน้ำพักผ่อนเล้กก็ไปตัดโต,โตลเลยพอแพี่น้องพักผ่อนกินข้าวกินน้ำพักเพียงมาตัดอ้อยแด็บนางกันลยเรไปเกี่ยวข้าวกัมาตัดอ้อยพ่อแม่พี่น,น้องเดบสู่ชีวิตเนาะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกนางเป็นตัวรัก ເຮົາກໍຕ້ອງຫາໄປໄປຊີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມີແນວເຮັດແລະສະໜັງກໍດີໃຈເພາະວ່າໄປຕັດອ້ອຍໄປຫຍັງແບບເງິນເຮົາໄດ້ແຕມືນຮົາຊືນນໍໄກັນຳຫລູປຮຽນກັບກາຍດກມນອງໄດຫ້ແກງນ້ອຍນແນາະມນ້ອງທີນາງມາັອອຍແຖຊິຊອງໜ້າແຖມໜຶ່ນນມາຕັອຸ ไม่ค่ะคุณยาย,ยน้่งดงนางได้ดีสามด้ยป่าเป็นน้อ,นองออนี่เปนอ้อยี่ค่ะเมืยแดดเวรน้องโอ้ยแดดเฮ้นี่นกันอ้อย จะเป็นขาวนียน้ำน้ำอ้อยอืมอื้อื่เด็กสามลอยไปเลยนาะนี่ครัสองแถสองแควแถวละสามเป็นหกล่องตัดไปข้างหน้าเรดเรดเรดนี่น นีพลังตัดแขออกนกลัดมาหลอดแดงพังตัดแถมามาอื้อือื้มันก็สิสันนี่ย่นเละอ้ยอยทันเด้อโเลยนเป็นอ้ยสามอ้ยทันตัดอ้ยทัน นางใกล้ี่ชุดเลยนี่บนชนงกัดเอาลบแรงน,นี่นื่อนย้ออนี ไอจีุตแถลนานยังน้อยน่ะยังน้อยน่งนี่แถวไ่ทรานี่นี่นนนนนนตัดเศ้านีึ่ตัดนนาเาม,เดมันจะสามแถวสามแถวซุดปุ่นแหละพช่ไหมพี่น,น้องซุดขนางัดกลับขึ้นมาหลบแรง ทำไมมันแดดทำไมพี่น้องอู้วแดดแห้งแดดหนีหลบเดี๋ยวจะนางก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนกันี่นางตัดเพราะว่ิ่งผู้จับกล้องทำไมพี่น้องจะนางก็เลยไปถ่ายตัดแล้วจะนางจังถ่ายให้เบิร์นให้สามร้อยปลายทำไมพี่น้องอ๋อก็ถูกก็งยาว ่าวสดปั๊บพ่อแม่พี่น้องสนางนางคิดไว้สิผู้อดสอดแล่สดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องนางถาพื้นน้ำอ้อยอยู่ครองเป็นยังนั้น เมื่อ <c oughs> ยเลยสดบทบาทฉังางโมเพิไปฉนางสิดโพเดไม่อ,อย่างได้สามร้อยห้าสิบสองมัดยังสามารถ นั่งทีตัดสายจกหนยัสามารถได้ห้องอ่อนบอกให้เพื่นนับแม่อ้อยฮะ

ได้พูละร้อยช่องร้อยก็เติบแล้วเขากระไรตัดิ้งน้อยแห้งบัวไร่เห็นบ่ตดิ้งน้อยมันแห้งบัวไร่เถอะเฮ้าเถ่อะจะหาเงินบ่าน้ำน่ะไปเอื้อไม่คันจะเอาแถวนี่นะแถวชื่แถว

โอ้ยเพ่นความงามพ่อแม่พี่น้องงามแหงโอ้ยหายูแนดงามดิอ้ยพันงามดาถาหับเงินงามพ่อแม่พี่น้อง นางตันอ้อยได้ได้สามาร้มอ,อยห้าสิบสองมัดเก็บใส่นางกีทายให้เบิ่งว่าไพ่ใดเท่ายไพ่ใดเท่าไย จับก้องอย่างน้ำมันก็จับสั่นเน็ดเลยน้องไปหาถามมาเพื่อได้เท่าไร ได้เทไรคููซ้คูซ้ร้อยแปดเก่งไรป้านช่องร้อยด้งามดีซ้ำร้อจังวะคนกูคูนจีกระจอมองง่อยอันนี้ได้จ้ะได้เทไรนอนฮะนอนอยู่บ่นอนตอบพอเลยไหมอืมหวเอ็ดอย่างหวเอ็ด บอกเลขนะมา6ยัย6เดี๋ยนี้ 6S 6S มาถามาถาหับเงิน่อแมพี่น้องเออเออเออเอมาถาหับเงินชนะกัเมื่อยดีจับกล้องจนสั่นบุบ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 มันเมื่อยมันบริน้อยได้อย เมื่อละบ่เนางกีามันเมื่อละไมเงินแต่ละคนว่าไพชิดาไหไ่ชนางกีทาให้เบ่งเนรถน่ะปะอยู่พีบ่บ่แหว่าอันี้เป็ว่าวเป็ว่าเลยดีรถมากเรียกว่ามาแล้วก็ตันอ้อยแล้วอ่ะไปเทียนมาลุงช้อนนะตัดเป็นเอาคือโปตัดชัน

ดีเพื่อนใจเงี้นเลยพ่อแม่พี่น้องยายมาเบิ่งแน่ไม่งามโอ้ได้สองแสนพ่อแม่พี่น้องเก่งเก่งเก่งยกโป้ให้น่โปยังบามเอามือสองร้อยนี่อล้านให้เก่งทำค่อยคอยเก่งไรทเงี้กล่มกรห่เน้อเบิรงอีกเบิรงอีกพ่อแม่พี่น้องไฟแน่ชิได้ชิได นางกิไทยพี่น้องเบิรงปามือชาวนางค่ะมือไปลร,ร่ลางาพี่น้องดำป,ปือดไม้ต้นมนไอ้น,นี้แหงแ้ง 4, 000, หได้ลายแล้วเนี่ยเนาะมีว่าสี่พันมมีก็ให้แล้วกว่ากคือชีได้ลายแล้วเนี่ยเป็นหยตอมบางใหอ้าว <c oughs> <c oughs> บุกลางเด้อบ่ายฮะสิก็ว่าบ่ายช้คือกุยนืใช่นี่ได้รบ้างเลยนี่งเซนฝ่ายนี่วยูเฮือนก็บาได้ยูเฮือนก็บาได้เซนฮะเราเหาสาเลยนะยอดดีกำหนดลา่น่นเราเออดนียาย เชนห้าหมื่นหเช่นห้า่อแม่พี่น้องเดีเก่งเก่งดีแล้วก็ได้จำานห้่นะหอะมือนี <S <S ้ได้สองมืออื่นที่ขอวซาร้อยตหวโอนตะแลงมาได้เงิน่แม่พี่น้องแปดสิบปีได้ยู่เลยปสีทัอยี่สองร้อยมังเก่งเก่งเกเกได้เงินมาเงิได้เงินมือละแสนนี่ถือว่าเก่งได้ ตานางก็มาเก่งอะไรเก่งคนเท่านาอตันอ้อยเดี๋มือละชองแสนน่เจ้ามันกระเติบหนึ่งแล้วไปหาใสได้อันนี้ก็ะไดแสนหากระชมแล้วเลยวบึงมายองกามะกยังมาจะกินไปเอางมะกยังมาจะย็ง นี่เงินชาวนางพ่อแม่พี่น้องเงินชาวนางด้วยเนี่ยสามแสนหาสิพันเอากระชามชนจะเห็นเทไรจะมาชิเชนเอาล่ใบล้แชกีเชนหาเชนเลยโอ้ทางนั่นก็ได้สามเชนชิปานี้นั่นก็ได้สามเชนชิปพ่อแม่พี่น้อง มิต่คนเก่งๆเนาะมาตัดอ้อยนี่ชวนาก็ะ่ชนาก็ดีใจได้นลยไปหาเงินมือเดียวนายใช้นางกระปุกน่งอีกสองแสนห้าโอ้เก่งๆเก่งๆเก่งๆ ชือถื่อมาเก่งนะฮะไปชมเซนหาเก่งนะฮะเงินแท้นี่แหละเงินปลอมแหละอันนี้คืเปลี่ยนใจนะใครบักโลกมามอื่นเปลี่ยนได้เงินหอมสบายนี่นะก็เห็นกันเลยอยัางประว่าเดี๋ยวนี้คือเก่เก่งนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องจะนังกลับมาตัดอ้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยจะนังกันเลยได้นางก็เลยมาถ่ายเพี่น้องเบิ่งแต่พอได้ถ่ายตอนช้นางตัด พี่น้องก็คือที่เห็นเนาะตอนชนางตัดเพราะาบมีผู้จับกล้องพ่อแม่พี่น้องชนางก็เลยได้ถ่ายแบบว่าถ่ายตอนเอาเงินถ่ายตอนนั่นนั่นชื่อพ่อแม่พี่น้องชนางกับแบบมันยกจับกล้องบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอ้ามือเอินชนางกับว่าช่ไหมชนางได้เงินสามแสนปาก็คือว่ามือหนึ่งมันก็ดีเติบพรอะม่พี่น้องชนางกับบุคเรตได้ชมปนี่จ็กเชื่อ จะนั่งกับบุคิดว่ามันชีได้หลายชั่นนี่ผมเพี่น้องแต่เะเถือมาจะนั่งกับมาตันอ้อยกัได้อยู่ประมาณสองรอยมัดหรือว่าสามรอยช่วงชุดผมเมพี่น้องแต่มื่อนี่ชาวนาว่าชาวนาเล่นหลายแห้งมือน,นีอ่คือว่าหลายชุดๆเลยเ่อเม่พี่น้องอ้าสั้นชาวนาคิดนี่ชาวนาที่ภาคพันยใหญ่จะดีไม่ใหญ่จะดีทุกๆท่ทขขานเนาะ,ะว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของชาวนาง กระปากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจชนะงให้ชนะงายได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องก็ได้ชนะง่ว่าพิชชนะง่ายก็ขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ชนะง่ายก็ขอจบใบจำนี้ก็ท้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชนะงายจะไปทางใดมาทางใดชนะง่ายจะทายพี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องลาไปเลยเด้อกราบสบายดี